เพลงชนม์ทิดาส่งยิ้มหวานบอกว่างแล้ว หมายความว่าทำเอาพี่ๆนักข่าวแตกตื่นกันทั้งโรงละคร เมื่อเพลงชนม์ทิดา ลูกสาวคนสวยของแม่ตู่นันทิดา ปรากฏตัวออร่าจับในงานละครเวที วันสละโสดกับโจทย์เก่าๆเดอะสรวนมิวสิคอลเมื่อคืนที่ผ่านมา และช็อตที่ทำเอาทุกคนต้องมองด้วยความสงสัยก็คือ ขณะที่พี่ๆนักข่าวกำลังรัวชัตเตอร์กันอยู่ สาวเพลงก็เดินเข้ามากอดทักทายอย่างเป็นกันเอง พร้อมลั่นประโยคเด็ดที่ทำเอาต้องตีความกันยกใหญ่ว่า ว่างแล้วว่างแล้ว สามารถค่ะ อ้าว ว่างยังไง ว่างแบบหัวใจว่าง หรือว่างแบบคิวว่างทำเอาต่อมเผือกทำงานหนักมาก แต่ล่าสุดเฉลยแล้วจ้า ไม่ต้องคิดไกลคำว่าว่างแล้วของชี หมายถึง ว่างรับงานละครแล้วนะจ๊ะ ผู้จัดจีบได้ เป็นการส่งซิกว่าเตรียม comeback กลับมาเล่นละครให้แฟนๆ หายคิดถึงแล้ว แต่เรื่องที่ทุกคนอยากรู้ที่สุด เรื่องสถานะหัวใจกับไฮโซเป็ก ลูกชายนายกอนุทินนั่นน่ะ สาวเพลงยังขออุบไว้ก่อน ไม่ยอมตอบจ้า